อ่ะสวัสดีครับPAi SGM ก็ยินดีต้อนรับสู่ day ที่ 5 นะครับ ก็แม่ฮ่องสอนลูปตอนนี้เราก็จะออกจากบ้าน น้ำหลุดไปขวดนะ น้ำตกไปขวดหนึ่งครับ เมื่อกี้ตกหลุม ตกไปขวดหนึ่ง <laughs> ก็วันนี้ก็ จะเดินทางเข้าเชียงใหม่นะครับผมก็จะไปเส้นแม่แจ่มนะครับผมแม่แจ่มขึ้นอินทนนท์กันนะก็PAi SGM ก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็โอ้น้ำตรงนี้ไม่ไหวหลุด เดี๋ยวนะฮะก็รถคันแดงสีเดอะคันแดงเหมือนเดิมนะ ไม่น่าจะหลุดเดี๋ยวผมมัดนี้ตรงนี้ไว้ก่อนน้ำหลุดไปขวดครับเมื่อกี้ ตกไปขวดนะครับ ก็ ไม่เป็นไรPAi SGM นะตอนนี้อยู่ที่ห้วยหมากลางนะครับ คือบุคอนะครับอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน อันนี้คืออำเภอเมืองนะ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน อันนี้ร่องน้ำนะไหลลงมาก็จะมีดินสไลด์ เห็นไหมอันนี้กำลังตัดต้นไม้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดกล้องก่อนนะ ติดกล้องให้มันเรียบร้อยนะ เมื่อกี้ของตกผมเก็บไว้ ใส่ตะกร้าก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้กินนะ เมื่อกี้แม่ก็ห่อข้าวให้นะหนึ่งห่อเก็บมาแล้วนะ ก็ใครมาเที่ยวบ้านก็ตามประเพณีก็ห่อข้าว หุงข้าวก็เลี้ยงเขากินข้าวหุงนะครับ ก็ไม่ว่านะ เป็นคนไทยเหมือนกันนะ ก็ห่อข้าวผมให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตติดกล้องแล้วก็เราจะออกไปตรง โรงเรียนเสรีวิทยานะ แล้วก็ออกเส้นขุนยวม ขุนยวมเลี้ยวซ้ายเข้าแม่แจ่มขึ้นอินทนนท์นะครับ อาจจะเก็บบรรยากาศ ให้ไม่ครบนะครับ ก็PAi SGM ใครที่ติดตามผมก็ let's go ขออนุญาตติดกล้องแป๊บหนึ่ง มันอาจจะได้ วิวไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็จะเก็บบรรยากาศข้างทางมาให้ชมแล้วกันนะ เช็คสำรวจความเรียบร้อยก่อนเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ขวดน้ำมันหล่นไปขวดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไม่ได้กินน้ำกันนะเมื่อกี้ ก็เอาน้ำมาจากคุณแม่นะ ขอน้ำดื่มมาขวดหนึ่งตกไปแล้วครับ ไม่เป็นไรนะ ก็ประมาณนี้แหละนะก็เพราะว่าการเดินทางเราก็เช็คอุปกรณ์ดีแล้วแต่เมื่อกี้มันหล่น ก็ไม่เป็นไรนะ SCM มัดไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้กินนะ ไป let's go ไปเลยฮะ go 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 ก็ จากห้วยหมากลางนะครับ ห้วยหมากลางไปวัดไปโรงเรียนเสรีนะปะ let's go เพื่อนผมบอกว่าเขาเดินนะ ตอนสมัยเขาเป็นเด็กอ่ะเขาเดินไปโรงเรียนนะ จากห้วยหมากลางเนี่ย ขึ้นไปเสรีนะครับไป let's go แล้วฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม มาก็ เดี๋ยวจอดรถแป๊บหนึ่งถนนก็ <laughs> โหดร้ายพอสมควรครับ ไป SGM ครับเห็นไหมถ้ามานี่ก็ไปห้วยหมากลางนี่นะตรงไปนะครับ ห้วยหมากลางมี2หมู่นะฮะหมู่14หมู่เนี่ยผมมาจากเส้นนี้ครับ ข้างโรงเรียนเสรีวิทยาเนี่ยนะฮะนี่นะ ก็ โดยประมาณแล้วกันนะก็มาตามเส้นทางนี้ก็พอสมควรนะมีแหล่งท่องเที่ยวหนองเขียวแล้วก็ไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกับมส 4009นะทางด่วนชนบทนี้เราจะออกแม่แจ่มเข้าอินทนนท์กันเนาะก็ไป SGM ก็ขอจากลา ท่านเพียงเท่านี้นะอ่ะเดี๋ยวไปแล้วฮะไปเนี่ยทางนี้โอเค let's go bye bye.
Gear is not used in high mountain. The front brake must not be used when going down a steep hill. Rear brake should be still stepped on and rested, pause and tap. If it exceeds 30 minutes, you should be paused. Do not rush in. แค่สูงเราไม่หวั่นเรานั้นไปด้วยกันปั่นดอยขึ้นดอยพุ่งไปทางชันขึ้นดอยเรกมอเตอร์ไซค์คือสูงเสียดฟ้าลุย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 ลูกรังแดงชาติฝุ่นคลุ้งกระไกลากลางทั่วทางจอสองเรียนจับขับต่อได้ไม่อาวรยึดจับแห่งมันซ้อนไว้ไว้โอยเสียงเครื่องคำรามเรกมอเตอร์